อันยองยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Menanoona นะครับ วันนี้นะคะมีนาก็จะมาพูดถึง 5 รองเท้า sneaker นะคะที่เหมาะกับกางเกงยีนนั่นเองคือว่ามีนาคิดว่ามันเหมาะนั่นแหละจริงๆรองเท้านะคะหลายคู่นั้นก็ใส่เข้ากับยีนนั่นแหละแต่มีนารู้สึกว่า 5 คู่นี้นะคะเป็นแบบคู่ที่ดูดีกว่าคู่อื่นแล้วก็ยังเท่ในสายตาคนอื่นอีกด้วยก่อนอื่นเลยนะคะมีนาคิดว่ารองเท้าที่มันไม่เหมาะนะคะก็คือรองเท้ากีฬานะมีนาไม่สนนะคะว่าคนอื่นจะมองยังไงนะแต่สำหรับมีนานะคะรองเท้ากีฬารองเท้าวิ่งนะมันไม่ค่อยเหมาะกับกางเกงยีนสักเท่าไหร่มันดูฝืนๆนะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของมีนานะคะแล้วก็หลังจากลองใส่เองด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ คู่แรกนะคะจะเป็นคู่ไหนไม่ได้เลยนะคะนอกจาก Nike Air Force One โดยเฉพาะสี All White ซึ่งคู่ตอนนี้ของมีนามันไม่ค่อย มันยังขาวอยู่แหละคือมีนาไม่รู้ว่าต้องพูดอะไรอีกไหมนะเป็นคู่ที่แบบใส่บ่อยที่สุดแล้วก็ใส่เยอะที่สุดด้วยเพราะว่ามันใส่ง่ายนะคะแล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยดูสูงขึ้นอีกด้วยนะมันมีความเรียบๆนะคะ streetwear นะคะแล้วก็คลาสสิกเป็นหนังนะคะทำให้มันมี feel แบบเรโทรนะคะเหมาะกับกางเกงยีนส่วนตัวนะคะมีนาชอบใส่มันกองทับรองเท้าไปเลยนะเพราะด้วยความที่รองเท้านะคะมีความ chunky นะคะมันก็เลยเหมาะกับกางเกงขากระบอกที่มีนาชอบใส่อันนี้ไม่รู้ทำไมนะคะมีนาไม่ชอบ Air Force One ที่มันมีความสะอาดมากๆนะชอบแบบเขินๆประมาณนี้โอเคอยู่พอมันเป็นแบบเนี้ยมีนารู้สึกว่ามันมี character ดีมีนาใช้คำว่ามี character นะคะเวลาที่รองเท้ามันสกปรกนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคนราคามันไม่แพงนะคะแต่ก็ต้องหากันดูนะเพราะว่ามันชอบโซเอาไวมากๆก็คู่แรกนะคะ Nike Air Force One คู่ต่อไปนะคะจะเป็นรองเท้าที่แบบว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะก็คือ Air Jordan 1 คือมีนาไม่รู้ต้องพูดยังไงดีนะคะมันมีความเรโทรนะคะ feel Air Force 1 นะแต่มีความเท่แล้วก็ slim กว่า Jordan 1 เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นลุคแต่งตัวของกางเกงยีนที่เท่หลายลุคมากๆเลยนะและมีนาคนนึงนะคะเป็นคนที่ชอบรองเท้าคู่นี้มากๆคือมีนาก็อยากจะใส่บ่อยเหมือน Air Force 1 นั่นแหละแต่มีนาเกรงใจราคารองเท้านะแล้วก็รองเท้า Air Jordan 1 เนี่ยมันทำออกมาหลายสีมากๆเลยนะแล้วก็ส่วนราคาเนี่ยก็มีตั้งแต่แพงมากนะคะจนราคาถูกหรือราคาตาม resale นั่นแหละส่วนสีรองเท้านะคะก็จะมีสีที่ใส่ง่ายมากๆเลยนะคะในมีนาขึ้นรูปให้ดูนะส่วนวิธีใส่นะคะมีนาไม่รู้ว่าอันนี้มันจะขัดกับ sneakerhead ไหมนะแบบสมัยก่อนนะคะคนจะชอบใส่กางเกงนะคะแบบโชว์เอาไปเนี่ยยัดเข้าไปตรงหลังลิ้นรองเท้านะคะเพื่อโชว์รองเท้าแต่ส่วนตัวนะคะตอนนี้นะคะมีนาชอบใส่กางเกงที่มันคลุมรองเท้าไปเลยนะแบบโผล่เห็นแป๊บๆคือหนึ่งมันง่ายกว่านะคะแล้วมันก็ให้ลุคที่ feel แบบชิลๆสบายๆแล้วก็เป็น trick สำคัญเลยนะคะมันทำให้ขาเรานะคะดูยาวขึ้นนะคะสำหรับคนที่เตี้ยขาสั้นแบบมีนานะส่วนเรื่องสีนะคะก็ขาวดำแบบนี้มันก็ใส่ง่ายเหมือนกันนะคะหรือว่าจะเป็นสีมอคค่าแบบนี้นะคะก็ใส่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าสีน้ำตาลนะคะมัน complement กับสีฟ้าสียีนนะก็นั่นแหละค่ะ Air Jordan 1 คู่ต่อมานะคะถ้าทุกคนคิดว่าAir Force One ของมีนาเนี่ยดูสภาพเยินแล้วนะคะ คู่นี้เย็นกว่าอีก Vans Old Skool ค่ะ คือแวนเนี่ยเป็นรองเท้าที่แบบอยู่กับคนที่ชอบแต่งตัว street นะคะ มาหลายปีมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราหรือ K-pop หรือไอดอลคนไหนนะคะ ก็จะมีติดตัวเสมอ เพราะหนึ่งเลยนะคะ มันเข้าถึงง่ายนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย 2 มันใส่เข้าได้กับทุกลุคเลยนะคะ ถ้าเราไม่เลือกสีแบบประหลาดๆนะ Go to นะคะ ก็จะมีสีขาวดำนะคะ แล้วก็สีขาวล้วน แวนเนี่ยมีนาก็เคยใส่คู่กับกางเกงขากระบอกนะ แต่ส่วนตัวมีนานะคะมีนารู้สึกว่ามันเหมาะกับขากระบอกที่มันเล็กๆมากกว่านะ หรือถ้าใครใส่เดฟก็ใส่ได้ เพราะว่าแวนนะคะมีความ low profile นะคะ แล้วก็มีความ sleek นะคะ แล้วก็เพรียวลมนะมีนารู้สึกว่าถ้ามันใส่กับกางเกงตัวใหญ่ๆนะคะ มันอาจจะดูไม่สมส่วนในบางลุคแต่มีนารู้สึกว่าอันนี้นะคะเหมาะกับกางเกงยีนจริงๆ ก็นั่นแหละแวนนะคะ หรือถ้าใครอยากเพิ่ม character ก็เหยียบส้นแบบมีนาก็ได้ ต่อมานะคะ คู่ที่ 4 นะคะ เป็นคู่ที่ถ้าใครติดตามมีนามาตั้งนานนานมากๆแล้วนะคะ ก็จะเห็นนะว่ามีนาใส่คู่เนี้ยกับกางเกงยีนบ่อยมากๆ ก็คือ Adidas Falcon นั่นเอง เห็นไหมทุกคนมีนาไม่ได้ขายวิญญาณให้กับ Nike ซะหน่อย ยังไม่ได้ขายวิญญาณกับ Nike ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าใครอยากได้รองเท้าที่ใส่ง่ายนะคะ แล้วก็ดูสูงขึ้นนะคะ คู่นี้ก็โอเคเลยนะ ก่อน Air Force One นะคะ Falcon นะคะ ก็จะเป็นคู่ที่มีนาใส่บ่อยที่สุดกับกางเกงยีนแทบจะทุกลุคเลย แต่ว่ามีอีกคู่หนึ่งนะคะที่คล้ายๆ Falcon นะคะ แต่เป็นของ Nike นะคะ ก็คือ Nike TC นะคะ 7900 นะคะ สี Off White นะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นในเน็ตบ้างแหละ เพราะว่าตอนนี้นะคะในเพจแบบใน Facebook แบบคนแชร์กันเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้นะคะมันค่อนข้างหาซื้อยากนะคะ ต้อง pre อย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่เข้าไทยนะ ซึ่งมีนาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะเข้าไทยหรือเปล่านะ แต่ถ้าใครรอไม่ไหวนะคะ ก็ไปหาซื้อได้ที่ Facebook นะคะ ก็เพจร้านประจำที่มีนาซื้อนะคะ Spirit to You ได้ บอกว่ามาจากมีนาก็ได้นะ ส่วนราคาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลอง inbox ไปถามดูนะคะ มีนาไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่มีนารู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามีนาน่าจะรอนะว่าเผื่อเขาเข้าไทย คู่สุดท้ายนะคะ มีนาเชื่อว่าทุกคนนะคะ ต้องรู้จักกันชัวร์ Nike Dunk Low คู่นี้นะคะมีนารู้สึกว่ามันให้ feel เหมือนเรโทรนะคะ เหมือน Nike Air Force One นะคะ หรือว่า Air Jordan 1 แต่มันจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง chunky นะคะ เหมือน Air Force One กับ Low Profile นะคะ เหมือน Air Jordan 1 หรือ Vans นะ คู่นี้นะคะ ถ้าหาสีดีๆนะคะ เราสามารถใส่ได้เกือบทุกลุคเลยนะ เป็นรองเท้าที่เหมาะกับหลายๆลุคนะคะ แล้วก็เหมาะกับกางเกงยีนสุดๆ ทั้งขากว้างนะคะ ทุกคนหรือว่าอยากใส่แบบเข้ารูปก็ได้นะ ถ้าใครชอบ Dunk Low นะคะ ให้มัน chunky กว่านี้นะคะ ก็ซื้อ SB Dunk นะ คู่นั้นนะคะลิ้นรองเท้าจะ chunky กว่านะคะ ก็จะให้ feel chunky กว่านิดนึง ส่วนตัวนะคะมีนารู้สึกว่ารองเท้าที่เป็นหนังนะคะ จะเหมาะกับกางเกงยีนมากกว่าที่รองเท้าทำแบบผ้านะ ไม่รู้ทำไมนะคะมีนารู้สึกว่ามีนาไม่ชอบรองเท้าแบบกีฬานะคะ รองเท้าวิ่งนะคะ ถ้ามาใส่คู่กางเกงยีนมีนารู้สึกว่ามันแปลกๆนะ เหมือนมันขัดกันนะทุกคน คือมีนาก็ลองพยายามแต่งแล้วค่ะมีนารู้สึกว่ามันไม่ได้นะ ก่อนจะจบคลิปนะคะมีนาก็มีรองเท้าอีก 2 คู่นะคะ มาแนะนำนะคะที่ street แล้วก็เหมาะกับกางเกงยีน นี่นะคะก็จะเป็น Air Jordan 3 นะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่น้ำไม่มีนะคะ คือ Air Jordan 4 สองคู่นี้นะคะก็จะเป็น feel retro นะคะ ก็หนังหนัง chunky นิดๆ ก็ถ้าใครไม่อยากจ่ายราคาหนักๆนะคะกับ Air Jordan 1 นะคะ ก็ 2 อันนี้ก็โอเคนะ ก็ลองหากันดูนะคะ มันก็จะมีสีที่ใส่ง่ายอยู่นะคะ พวก White Cement นะคะ หรือว่า Fire Red นะคะ ก็แต่งตัวง่ายอยู่ ก็เป็นไงกันบ้างคะทุกคนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นรองเท้า 5 sneaker นะคะ ที่แมนรู้สึกว่าเหมาะที่จะใส่กางเกงยีน หรือว่าทุกคนคิดว่ามีคู่ไหนนะคะ ที่เหมาะที่จะใส่กางเกงยีนนะคะ ที่ไม่มีอยู่ในคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะก็อยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนเหมือนกัน คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าเห็นว่าคลิปนี้นะมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด like กด Subcribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะเวลาคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้มีนาด้วยนะคะ มันจะได้เป็นกำลังใจให้มีนานะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ
I'm driving in the dark and sitting on your